ชับ
ชับ
ฮ่าฮ่า
เอ้า โอ้ย
เออ
อ้าว
สีส้มออกค่ะ
เสร็จ เสร็จแย่งที่เธอ
ฮ่าฮ่า
ห้าห้าหกหก เอ้า
โอเค
ว้าว
โอเค
ช
โอัเค
บ เฮ้ย จึ๊บ
โอเค
อ้อ
โอเคเดี๋ยวออกอันนึงจ้ะ
ทองเดือนไป
โอเค เรียงกันห้าแก้วชนะเลยนะ โอเค
ว้าว
โอ้ ยายเปอีกสองแก้ว <laughs> ยายเปอีกสองแก้วชนะเลยนะคะ
โอ
โอ้
้
ดักแล้วดักแล้ว โอ้ ไม่ถึงจ้ะไม่ถึงจ้ะ
อืม
โอ้
เธอทำไมไม่ลง
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
ว้า
เอาสีออกโอ้
ว
ฮ่า
ยายเลี้ยงอีกจุดเดียว
โดนดักทางแล้วฮะ
อีกจุดเดียวชนะเลยนะ
โอ้เฮ็ดเป็นเถอะวะ ชับ
โอ้โห เสียวหัวแท้ลูกพี่
ยายเลี้ยงชนะจ้ะ
กระเด็นออกอันหนึ่งได้ไหม
โอ้ย
มันกระเด็นออกค่ะ
มันกระเด็นออกไม่ชนะยายเลี้ยง
เหรอ
มันกระเด็นออกค่ะลูกนี้
ขอขอโอ้
ว้า ย
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอา
ตา
ย
ใหม่ยายแปร
ยายแป้อ่ะ
ไปค่ะคุณนึกว่าได้
นึกว่าชนะแล้วอุ้ยเสียว
อื
เสี่ยว
เว้ย
มฉันมี
เว้ ย
เอาส้มออกค่ะ
เสียว ฉันมีเสียว
โอเคยายแปรค่ะยายแปรมีโอกาสอยู่นะ
อืม
อุ้ยอีกลูกเดียวอีกลูกเดียว อ่ะสีขาวออกโอเค ยายเลี่ยนจะทวงคืนบัลลังก์ได้หรือเปล่า
วิเสียวเว้ย ว้ายเสียวเอาสีขาวออกค่ะ
อุ้ย
ออกหนึ่งลูกค่ะ มาไอ้แปะ
โอ้ยคอย โอ้ โอ้โห
ยายเลียน
จ้า
มีโอกาสสองครั้งนะคะ
ค่ะ
เรามาลุ้นรางวัลกันเลย
ไปเลยไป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 ครับไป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 เอาเอามาเอามาเอา เร็ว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 
เร็ว
ผ่านมาเรียน มองบนทองเรียน ทองเรียนมองบน มันมาแล้วมาแล้วทองเรียนมาแล้วยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทดี มองตั้งโดนมามา
ยายแปรมีโอกาสครั้งเดียวนะได้ก็ได้นะคะ
โอ้
มา
ไปไปไปแววแวววับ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 
มามามาละมามามา
มา
มามามา
มาไม่มามาไม่มามาไม่มาทองเรียน
มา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  ว่าได้จากบาท
ว่าได้ดอกชิง
จ้า
มีครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ
ได้นะมา
ไป
มามา
แวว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 
มามา
มาไม่มา
มาละ
มาไม่มา
มามามา
มาบ่เรียน
มาบ่ลา มาบ่ลา
มามาเรียนมามาต้องเรียนมามาต้องเรียนมาจอดจอดจอด
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เสีย
ได้จักบาท
พูดไปอย่างไม่ต้องเสียใจเด้อ ได้ยี่สิบบาทเท่านี้แหละเธอเขาไปซื้อห้อนอมผู้ละก้อน
เดี๋ยวผ้าอมหลายเขียวคูหมดแล้ว